สวัสดีค่ะ พบกับ Peach Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ชมกันค่ะ เป็นลุคของคิมเบอรี่นะคะคิมเบอรี่ดาราไทยของเรานั่นเอง พี่เห็นใน IG ของเขานะคะ แล้วสวยมาก รู้สึกแบบ เป็นลุคที่แพงมาก ดูแพงมากๆ เราก็เลยจะมา create ลุคที่ดูแพงนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อยเท่านั้น นี่ได้ลุคนี้ขึ้นมาเลยนะคะและเครื่องสำอางที่พีชจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า seventeen นั่นเองนะคะ seventeen นะคะเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ก็จะเห็นขายกันใน Boots นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ เพราะมันเป็นแบรนด์ที่เหมือนแบรนด์ที่อยู่ใน Boots อยู่แล้ว และที่สำคัญนอกจากราคาน่ารักคุณภาพโอเคแล้วนะคะ Boots เขาจะมีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 3 จ่าย 2 เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ น้องๆ คนไหนที่แบบอยากจะลองเครื่องสำอางราคาน่ารักน่ารักแล้วก็คุณภาพโอเคนะคะ ลองไปดูแบรนด์ seventeen ได้เลย ตัวพี่เองนะคะก็เป็นแฟน seventeen ตั้งแต่สมัยเรียนนะ เพราะว่านี่แหละโปรโมชั่นล่อตาล่อใจ 1 แถม 1 ตลอดไปกับเพื่อนตลอด สอยกันมาได้ตลอด ลิปสติกเอย blush on เอย อายแชโดว์ของเขานะคะ ค่อนข้างโอเค แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ ไปชมกันดีกว่าว่าพีชใช้เครื่องสำอาง seventeen เปลี่ยนจากคิมเบอร์มกลายเป็นคิมเบอรี่ได้ยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ แวบไปลงรองพื้นมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่จะตามด้วยคอนซีลเลอร์เลยนะคะ คอนซีลเลอร์วันนี้จาก seventeen ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Stay Time Concealer นะคะ สีที่พี่จะใช้ก็คือสี Fair นั่นเอง ก็จะใช้ลงใต้ตาก่อนเลยนะคะ เห็นว่าใต้ตานี้มีรอยค่อนข้างคล้ำนิดหนึ่ง วิธีการง่ายๆนะคะ พี่จะลง ช่วง กรอบของความคล้ำของเรานะคะ จากนั้นนะคะพี่จะใช้สี Extra Fair นะคะ ในการทำเป็นไฮไลท์เนาะก็จะลงช่วงนี้ ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะ พีชจะมาเพิ่มความ glow แล้วก็ออร่าให้กับผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ค่ะ ชื่อว่า seventeen Skin Wow 3 way Highlighter นะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์คล้ายๆกับ Illuminator นะคะ เป็นเนื้อครีม ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยพีชจะลงช่วงโหนกแก้มของเรานะคะ ลงผลิตภัณฑ์แบบครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ พีชจะปิดท้ายกันด้วยแป้งนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยได้ยินว่าเป็นถูกและดีของใครหลายๆคนเลยนะคะ ก็คือตัว seventeen Miracle Matte Pressed Powder นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Oil Free ควบคุมความมันแล้วก็ให้ลุคที่ดู matte พีชจะใช้สีที่ชื่อว่า Silky Beige นะคะ เราก็จะใช้แปรงของเราในการปัด สำหรับงานคิ้วของคิมในลุคที่พีทได้เป็น reference มาเนี่ย ก็จะเป็นลุคที่ค่อนข้าง strong นะคะ คิ้วจะแบบเข้มแล้วก็เป็นแท่งที่ชัดนะคะ คิ้ววันนี้นะคะพีทก็จะใช้ palette เขียนคิ้วจาก seventeen ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า seventeen Brow's That Brow Kit นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีทั้งไฮไลท์เฉดสีน้ำตาลเข้มในการเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเจลนะคะ ที่สำคัญก็มาพร้อมกับดินสอแท่งเล็กๆ แล้วก็มีแปรงมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นเซตที่ครบเลยทีเดียวนะจ๊ะ มาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ พี่จะใช้แบบดินสอในการร่างคิ้วก่อนนะคะ พี่จะใช้สีน้ำตาลเข้มสำหรับคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ถมทับเลยค่ะ เราได้ทรงคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นพี่จะใช้สีไฮไลท์ตรงนี้นะคะสำหรับไฮไลท์คิ้วของเรากันนะคะ ช่วงท้องคิ้วเพื่อให้ชัดขึ้น มาสคาร่าปัดคิ้วนี้นะคะพี่ใช้มาสคาร่าที่เราปัดขนตาของเรานี่แหละค่ะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้คือ seventeen Falsie Eye HD นะคะ ก็จะเน้นช่วงหางคิ้วนะคะ เพื่อให้มันดูชัดขึ้น สำหรับลุคแต่งตาในวันนี้นะคะ เรามีคุณพระเอกคนนี้ค่ะ ก็คือ seventeen Eye Eye Crayon นะคะ พี่จะใช้ทั้งหมด 3 เฉดสีค่ะ เป็นสีขาวมุก สีบรอนซ์ แล้วก็สีดำนะคะ ดำอมเทาๆนิดนึงนะ เราจะเริ่มต้นด้วยสีแรกคือสีที่ชื่อว่า Ice นะคะ ก็จะลงช่วงหัวตาก่อนเลย แล้วก็เกลี่ยเข้ามา จากนั้นนะคะจะใช้สีที่ชื่อว่า Motel Metal นะคะ ลง ช่วง หางตานะคะ เข้ามาถึงกลางตาเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อครีมใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเซ็ตตัวปุ๊บเนี่ยก็จะเหมือนเนื้อแป้งเหมือนเนื้ออายแชโดว์ปกติเลยนะคะ เราสามารถบิวเพิ่มได้ สุดท้ายนะคะก็คือสีเทาเข้มนะคะ สีนี้ชื่อว่า Platinum นั่นเอง เราก็จะลงขอบตาเลย เพื่อเพิ่มความเข้มของสีเทาที่เราลงไปนะคะ พีทมีของเล่นที่น่ารักมากเลย อันนี้คือ seventeen Angel Shimmer Powder นะคะ เป็นสีดำ สีค่อนข้างดำเลยค่ะ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ระวังนิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะ fall out ได้ง่าย เราก็ ค่อยๆแตะทับเลย จากนั้นนะคะ พีชจะใช้สีที่เราใช้เขียนคิ้วตรงนี้นะคะ ในการเพิ่มเบ้าตาของเรานิดนึง ตามด้วยอายไลเนอร์ของ seventeen ตัวนี้นะคะ ก็คือ seventeen High Drama Intense Liquid Eyeliner นะคะ แปรงของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ หัวฟองน้ำหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะค่อนข้าง fix นิดนึง ดังนั้นเวลาเขียนเนี่ยมันก็จะไม่สะบัดไปมาเหมือนพู่กันนะคะ เราก็ลง ปัดตามด้วยมาสคาร่านะคะ ตัวนี้คือ seventeen Falsie Eye HD Mascara นะคะ ก็ทั้งบนและล่างเลยนะจ๊ะ พีทแวะไปติดขนตามานะคะ ก็ ถ้าใครชอบลุคธรรมชาติหน่อยก็อาจจะไม่ต้องติดขนตานะ แต่วันนี้เพื่อให้ลุคมันดูใกล้เคียงกับลุคของคิมที่พีทเอามาเป็น reference นะคะ ก็เลยติดขนตาไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบสั้นแล้วก็ขึ้นมายาวตรงหาง แต่ว่าไม่ได้ยาวมากนะ ประมาณนี้นะคะ มาสร้างมิติให้กับใบหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้พีชจะใช้ตัว seventeen Define and Conquer Contour Kit นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี Shading แล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะ เราจะมาลงไฮไลท์กันก่อน เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าใต้ตาเราดูไม่ค่อย bright เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลงช่วง ใต้ตา สันจมูกเหมือนเป็นการเคลียร์ อายแชโดว์ที่เราลงไปด้วยนะเมื่อกี้เผื่อมันมีฟองฟาเอาอะไร จากนั้นนะคะก็มา contour ใบหน้านะคะ ด้วยสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ เริ่มจาก ไรผมนะคะ กราม และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือจมูกนั่นเองนะคะ จมูกเนี่ย ดั้งไม่มีเลย เพิ่มสีสันให้กับใบหน้านะคะ ด้วย blush on จาก seventeen นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น stamp blush ค่ะ ก็คือรูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นฟองน้ำอย่างนี้นะ แล้วด้านในก็จะมี blush on นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแต้มๆลงไปอย่างนี้ แล้วก็ปัดบนแก้ม แต่ว่า ก็พีชจะไม่ถนัดใช้ตัวฟองน้ำของเขานะคะ เดี๋ยวจะใช้แปรงแทนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยพีชมีอยู่ทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพีชจะใช้สีชมพูอ่อน แล้วก็ชมพูเข้มเล็กน้อยนะคะ นี่ อุ๊ย สีนี้มันสวยอะ นี่เราจะผสมกันนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะใช้ชมพูเข้มของเรานะคะ เหมือนจะเป็นสีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม แล้วก็เป็นตัว shading ของเรานะคะ ก็จะไล่สีไปประมาณนี้ ชั้นตาของคิมนะคะ เขาจะค่อนข้างชัดนิดนึง เดี๋ยวพี่จะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นหน่อยนะคะ เป็นตัวเทป ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะมาทาลิปกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะพีจะใช้ตัว seventeen นะคะ Stay Pout Lipstick นะคะ สี Date Night กับ Manhunt นะคะ Date Night Manhunt ผสมกันค่ะ งานปากยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้ Eye Eye Crayon นะคะ สี Ice ลงเป็นไฮไลท์นิดนึง นี่ และนี่นะคะก็คือลุคที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคิมเบอรี่นะคะ ใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พีชด้วยนะ และที่สำคัญใครที่มีลุคไหนอยากจะให้เราทำนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ รายชื่อเครื่องสำอางทั้งหมดเดี๋ยวพีชจะใส่ไว้ใน description box นะคะ ก็เข้าไปลองดูกันได้นะจ๊ะ และใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเจอกันนะคะ แล้วชื่นชอบวิดีโอของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ติดตามวิดีโอต่อๆไปกันได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook และ Instagram Wonderpeach นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย